ร่วมไว้อาลัยตำนานลูกหนังเซอร์บ็อบบี้ชาลตัน วงการกีฬาครับเกิดการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครับเมื่อล่าสุดครับเซอร์บ็อบบี้ชาลตันครับตำนานนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตำนานกองหน้าของทีมชาติอังกฤษเนี่ยนะครับเสียชีวิตลงแล้วครับด้วยวัย แปดสิบหก ปีนะครับย้อนไปในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ ครับเลดี้นอร์มาชาลตันครับซึ่งเป็นภรรยาของเซอร์บ็อบบี้ชาลตันเนี่ยประกาศว่าตัวเซอร์บ็อบบี้ชาลตันนะครับป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมครับล่าสุดเพิ่งจะฉลองวันเกิดครบรอบ แปดสิบหก ปีไปเมื่อ สิบ วันก่อนฮะก็คือวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมครับหลังจากนั้นก็มีข่าวเศร้าในเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะแถลงการในนามของครอบครัวชาลตันครับระบุว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าอย่างยิ่งครับที่เราต้องแจ้งข่าวว่าเซอร์บ๊อบบี้เนี่ยจากพวกเราไปแล้วอย่างสงบเมื่อช่วงเช้าตรู่ของวันเสาร์นะครับเขาจากไปพร้อมกับความรักของคนในครอบครัวที่รายล้อมเขานะครับครอบครัวอยากจะส่งต่อคำขอบคุณไปยังทุกคนที่มีส่วนร่วมในการดูแลของเขาแล้วก็สำหรับหลายๆคนที่รักแล้วก็ที่สนับสนุนเขาเนี่ยเขาก็ขอให้เคารพความเป็นส่วนตัวของครอบครัวในเวลานี้ด้วยนะครับขณะเดียวกันครับก็มี Twitter หรือว่า X ของแมนยูโพสต์รูปอดีตนักเตะของพวกเขาครับพร้อมข้อความเซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน หนึ่งเก้าสามเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม ไม่มีคำไหนมากพอที่จะกล่าวถึงนะครับซึ่งแมนยูก็ขอไว้อาลัยต่อการจากไปของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นที่รักมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรครับเขาเป็นฮีโร่ของผู้คนนับล้านครับไม่ใช่แค่ในแมนเชสเตอร์เท่านั้นหรือว่าในเกาะอังกฤษเท่านั้นครับแต่ว่าเขาคือฮีโร่แล้วก็ตำนานของทุกคนที่รักฟุตบอลนะครับเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันครับโด่งดังมาจากการเป็นนักบอลของแมนยูนะครับเขาเริ่มต้นจากการเป็นนักเตะอะคาเดมี่ครับแล้วก็โดดเด่นกับแมนยูทำสถิติไปหลากหลายมากมายนะครับและณตอนนี้เนี่ยสโมสรแมนยูก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเลดี้นอร์มารวมถึงครอบครัวของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันด้วยนะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูประวัติของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันครับนี่คือหนึ่งในขุนพลของอังกฤษครับในชุดที่ได้แชมป์โลกปี หนึ่งเก้าหกหก นะฮะแล้วก็เป็นบอลโลกแชมป์โลกครั้งเดียวของอังกฤษด้วยนะครับแล้วก็เล่นให้กับแมนยูเกือบทั้งชีวิตครับพาทีมได้แชมป์ดิวิชั่นหนึ่งเดิมหรือว่าลีกสูงสุดเนี่ยสามสมัยครับยูโรเปียนคัพหนึ่งสมัยฮะแล้วก็เล่นให้ปีศาจแดงมากที่สุด เจ็ดร้อยห้าสิบแปด นัดก่อนจะถูกไรอัน กิกส์เนี่ยทำลายสถิติในเวลาต่อมานะครับรวมถึงเคยเป็นตำนานดาวยิงทีมชาติอังกฤษแล้วก็แมนยูเนี่ยมากที่สุดด้วยที่ตอนนั้นเนี่ยยิงให้อังกฤษเนี่ยสี่สิบเก้า ประตูครับแล้วก็ยิงให้แมนยูเนี่ยสองร้อยสี่สิบเก้า ประตูถือว่าเป็นอันดับหนึ่งมาหลายปีครับจนกระทั่งมาโดนเวย์น รูนี่เนี่ยทำลายสถิตินะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานที่วงการลูกหนังโลกเนี่ยสูญเสียไปนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันรวมถึงขอแสดงความเสียใจกับตำนานกองหน้าคนนี้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ